โอ้ ค่อยๆดูเชื่อผม นะต้องค่อยๆเหมือนกับทำการบ้านเยอะๆ
เป็นทำจาก
จริงๆ มี เหมือนกับมีเพื่อนคู่คิดในการดูพระไหม พี่มีไหม
มี
มีเหรอคนที่เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นรุ่นพี่เหรอหรือว่าเป็น
ใช่ครับเป็นรุ่นพี่
แล้วเขาสอนเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
พี่เชื่อผมเขาไม่เข้าใจเรื่องการดูพระ เชื่อผมอย่างหนึ่งนะว่าเราต้องคิดอยู่เสมอเลยนะว่า พระเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ดีแล้วมาตรฐานอะ เรา เทรดได้ตลอด เราเปลี่ยนมือได้ตลอด อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นมาตรฐานแต่เมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้อย่างเงี้ยเขาบอกว่าเราดีใช่ปะเขาบอกส่วนตรงเนี้ยเอ้ยมันดีมันดีมันดีถูกไหมแต่พี่รู้สึกฉงนใจไหมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพระเรามันหาง่ายอย่างนี้วะ ถูกปะ
สวัสดีครับคุณ
พี่เชื่อผม
พิชาครับ
พระเนี่ย องค์ละ3 ล้านอะ เราประกอบอาชีพอะเงิน3 ล้านหายากไหม
อยาก
เหมือนกัน พี่เชื่อผม พระก็เป็นแบบนั้น เราไม่มีโอกาสที่เราจะได้สมเด็จทีเดียว5 องค์10 องค์20 องค์โดยที่แบบว่ามันได้มาแบบง่ายๆมันเหมือนกับถูกรางวัลที่1อย่างเงี้ยเราจะถูกทุกงวดได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
ชีวิตหนึ่งเราอาจจะถูกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมเปรียบเทียบนะผมเปรียบเทียบให้พี่รู้สึกว่า มันยากกว่าที่เรามันเป็นอยู่จริงในตอนเนี้ย พี่อาจจะเชื่อเขาได้แต่พี่เชื่อในหลักการเรียนรู้บางส่วนพี่ต้องออกมาหามุมมองบ้างว่าเฮ้ยตอนนี้ขายได้จริงไว้2 ล้านไว้ มันเป็นจริงแต่ว่ามันต้องถูกต้องจริงๆเนาะเหมือนกันในแต่ละวันเห็นไหมลูกค้าอาจจะ300คน จะมีโอ้โหแบบผมมาเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาตกทอดมาพี่เห็นไหมสึกเลยเนี่ยเห็นไหมสึกอย่างนี้เลยพี่ดูดิหูก็ไม่มีเนี่ยผมคุยราคา120,000เนื้อออกปะอันนี้เป็นจริงแต่ถามว่า มันแตกต่างกัน มันต้องมีข้อแตกต่าง นะอันนี้อยากให้พี่เข้าใจจริงๆแล้วที่ผมอธิบายเพราะว่าผมรู้เลยว่าพี่อ่ะ ใช้ตังเช่าเยอะพอสมควรแล้วมันต่อเนื่อง
แล้วอย่างนี้ผมอย่างนี้แท้ไหมครับอาจารย์
นะ อย่างนั้นน่ะดีแต่สึกหมดแล้ว
อืม
แต่พี่ลองนึกภาพดูสมมติว่าพี่เช่าพระสภาพสวยหน่อยสภาพดีในเกณฑ์ 10,000 บาท 8,000 บาท 12,000 แต่พี่จะได้ของดี
ครับ
ในสิ่งที่มาตรฐานแต่พี่ต้องหาจุดในการซื้อที่ดี
อืมครับ
เนื้อออกมาแล้วเวลาพี่เบื่อพี่ก็เทรดออกไปได้
ครับ
พี่ขายได้จริง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเนาะพี่จะชอบเนื้อผงปิดตาชอบอะไรได้หมดแต่ว่าพี่ต้องอิงในตลาดพี่เชื่อผมนะ สิ่งที่สำคัญเราต้องซื้อพระแท้ก่อน ซื้อพระแท้ในมุมมองต่างๆเราหาเช่าตามร้านทั่วๆไปนี่แหละเขามีมาตรฐาน แล้วเราค่อยๆเก็บเกี่ยวในการซื้อขายนี่แหละแล้วอีกหน่อยพี่ดูเป็นน่ะพี่จะซื้อฟุกน่ะได้ แต่ถ้าเกิดพี่ผิดทางปุ๊บตอนนี้พี่อ่านไม่ออกจริงๆต้องเรียนรู้ค่อยๆนะครับเนาะมีอันไหนสงสัยอยากซื้อสมมติว่าอยากซื้อซื้อมาแล้วหรือว่ากำลังจะซื้อเขาพี่เอามาให้ผมดูก่อนถ้าแท้ผมแนะนำให้พี่ซื้อสมมติไม่ดีพี่ก็บอกเฮ้ยอันนี้ไม่ต้อง ถ้าดีจริงๆรับรองผมเป็นคนที่แนะนำลูกค้าให้ซื้อของดี นะครับนะมีอะไรก็เชิญนะพี่ชายนะครับแต่ต้องเรียนรู้ในมุมนี้เราเชื่อเขาอยู่แล้วเราก็เปลี่ยนมุมมาอีกพักมุมหนึ่งนะครับโชคดีพี่ชาย